Momen S36 สกูตเตอร์ไฟฟ้ายอดฮิตจาก Momentech มีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวไปดูกัน จุดเด่นของ Momen S36 นะฮะก็คือจะมีโช้คคู่หน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่เรานำสกูตเตอร์แบบโช้คคู่หน้าเข้าสู่ตลาด ซึ่งได้รับความนิยมมากในตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้เลย คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับรุ่นนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมความเร็วสูงสุดนี่คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางต่อการชาร์จนี่อยู่ที่ 80 กิโลต่อการชาร์จบนโหมด Eco ฮะซึ่งจะโดนใจคนที่ชอบสายสมรรถนะนะครับน้ำหนักเยอะแล้วก็กำลังขับสูง เพราะว่าเป็นระบบ Dual Drive นะครับขับหน้าหลังพร้อมกันด้วยระบบ 60 โวลต์ขึ้นเขาลงห้วยสบายสำหรับคนที่ชอบอัปเกรดนะพื้นฐานรถของ Momen S36 เนี่ยมาค่อนข้างดี จึงเป็นที่นิยมที่จะเอามาอัปเกรดระบบต่อนะครับ อย่างที่เรามีก็คือระบบ Momen Core นะครับที่สามารถทำให้อัตราเร่งสูงขึ้น ขับขี่ได้ไกลขึ้น นุ่มนวลขึ้น พร้อมระบบ Regenerative Brake System บนระบบ Momen Core Generation 2 ของเราตอนนี้เลยแถมอย่างที่รู้กัน รุ่นนี้ชุดแต่งเพียบ ช่วงล่างนะฮะ Momen S36 มีให้มาแล้วทั้งโช้คหน้าและก็โช้คหลังแบบเต็มระบบให้ช่วงยุบที่ค่อนข้างเยอะ พื้นยกจากบอร์ดค่อนข้างสูง จะเป็นสายออฟโรดก็ได้ ขับในเมืองก็ได้ สมรรถนะสูงจัดเต็มแน่นอน ระบบขับเนี่ยก็มีให้เล่นหลายโหมดมาก ๆ นะครับ จะขับเร็วขับช้าจะ Dual Drive จะ Single Drive จะขึ้นเขาลงห้วย จัดไปสิครับ ปรับได้หมดสำหรับเรื่องการพับนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับความสูงของคอได้นะสำหรับคนที่ตัวสูงหรือว่าเด็ก ๆ ขับขี่เนี่ยก็สามารถลดความสูงของคอลงมาได้ ส่วนการพับคอก็ทำได้ง่ายมาก ๆ นะฮะปลด safety เพียงเท่านี้ก็สามารถพับใส่รถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ จะเอาไปขึ้นเขาหรือไปขับชิวๆจัดไป พับคืนน่ะเหรอ แต่ถ้าคุณชอบ e-scooter สมรรถนะสูงดูแลโดยศูนย์บริการด้วยทีมงานมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นงาน High End งานใช้งานทั่วไปหรือแบบ High Performance ก็ทักหาเราได้ทุกวันที่ Momentech นะฮะ ถูกจริตสกิดไม่ได้เหมือนเดิม